ประวัติความเป็นมาเครือซีเมนต์ไทย SCG 2456 ถึง 2466 ทศวรรษแรกของการตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทย เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บริษัทเริ่มผลิตปูนซีเมนต์ขึ้นครั้งแรกที่บางซื่อ กรุงเทพ ปูนซีเมนต์ที่ผลิตได้บางส่วนส่งขายในประเทศใกล้เคียง เริ่มมีการค้นพบแหล่งดินขาวนำมาสู่การก่อตั้งโรงงานแห่งที่สอง 2467 ถึง 2477 ขยายกำลังผลิตโรงงานบางซื่อ โดยตั้งหม้อเผาที่สาม ทำให้กำลังผลิตรวมเป็นปีละ 108,000 ตัน 2478 ถึง 2488 ขยายสู่กิจการผลิตกระเบื้องมุงหลังคาและเหล็กขึ้นเป็นครั้งแรก ช่วงปลายทศวรรษนี้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง หม้อเผาปูนซีเมนต์สองหม้อที่บางซื่อถูกระเบิดทำลาย 2489 ถึง 2499 โรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวง เริ่มผลิตได้ในปี 2491 รวมทั้งมีการขยายสู่กิจการเหล็กหล่อ รูปพรรณ และคอนกรีตขึ้นเป็นครั้งแรก 2500 ถึง 2510 ในปี 2507 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเฉลิมฉลองบริษัทปูนซีเมนต์ไทยครบ 50 ปี และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้บริษัทปูนซีเมนต์ไทย เป็นบริษัทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปี 2509 โรงงานปูนซีเมนต์ที่ทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วเสร็จ และเริ่มผลิตได้ กำลังผลิตขั้นแรก ปีละ 460,000 ตัน 2511 ถึง 2521 ในปี 2515 ปรับปรุงโครงสร้างการบริหารงานเป็นเครือซีเมนต์ไทย และใช้สัญลักษณ์ใหม่คือ รูปหกเหลี่ยม และในทศวรรษนี้ได้แต่งตั้งคุณบุญมา วงษ์สวรรค์ นับเป็นคนไทยคนแรกที่ดำรงตำแหน่งผู้จัดการใหญ่บริษัท 2522 ถึง 2532 ปี 2524 ตัดสินใจหยุดการผลิตปูนซีเมนต์ที่โรงงานบางซื่อ เครือซีเมนต์ไทยขยายธุรกิจทั้งต่อเนื่องและต่างแขนง รวมทั้งร่วมทุนกับบริษัทชั้นนำในต่างประเทศ อาทิ ธุรกิจปิโตรเคมี กระดาษ และบรรจุภัณฑ์ รวมทั้งมีการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในงานด้านต่างๆ อย่างมาก 2533 ถึง 2543 ปี 2535 โรงงานผลิตปูนซีเมนต์ที่เขาวงจังหวัดสระบุรีเริ่มผลิต ซึ่งถือเป็นโรงงานที่มีหม้อเผาที่ใหญ่ที่สุดในโลก เริ่มนำระบบการบริหารคุณภาพงานทั่วทั้งองค์กร มาเป็นนโยบายหนึ่งในการบริหารธุรกิจทำให้บริษัทในเครือจำนวนมากได้รับการรับรองและยอมรับในระดับสากล ช่วงปี 2540 ถึง 2541 เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในเครือ ปรับโครงสร้างการบริหารใหม่เพื่อให้อยู่รอด และเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด และเพื่อรองรับการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ 2544 ถึง 2545 ปรับโครงสร้างธุรกิจ โดยแบ่งกลุ่มธุรกิจออกเป็น 6 กลุ่มธุรกิจ และ 2 บริษัทโฮลดิ้ง นอกจากนี้ยังร่วมตั้งบริการจัดซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุด เพื่อเป็นการปูพื้นฐานสู่การทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และได้รับการคัดเลือกให้เป็น1ใน 10 บริษัทชั้นนำของประเทศไทย กลุ่มธุรกิจ เริ่มต้นจากบริษัทผู้ผลิตปูนซีเมนต์รายแรกของประเทศ ที่ก่อตั้งตามพระบรมราชโองการ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อ พ.ศ. 2456 เพื่อผลิตปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ ต่อมาได้ขยายกิจการอย่างต่อเนื่อง และเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ จนกลายเป็นเครือซีเมนต์ไทย หนึ่งในกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มธุรกิจทั้ง 5 กลุ่ม ได้แก่ ธุรกิจเคมีภัณฑ์ ธุรกิจกระดาษ ธุรกิจซีเมนต์ ธุรกิจผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง และธุรกิจจัดจำหน่าย ทุกธุรกิจล้วนดำเนินงานตามหลักบรรษัทภิบาล มุ่งสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งด้านสินค้า บริการ กระบวนการทำงาน และรูปแบบธุรกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค และเพียรพยายามพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อพัฒนารักษาความเป็นผู้นำในระดับประเทศ และมุ่งสู่ความเป็นผู้นำระดับภูมิภาค และเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับโลก
SCG ในเวียดนาม สยามซีเมนต์กรุ๊ปของไทย ขยายกิจการเข้ามาในตลาดเวียดนามเมื่อปี 1992 ด้วยเงินลงทุนกว่า 700 ล้านเหรียญสหรัฐ และมีแผนขยายการดำเนินงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านปิโตรเคมีขั้นต้นและซีเมนต์ การที่ SCG เพิ่มการลงทุนในเวียดนาม ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของตลาดเวียดนามว่ามีความพร้อมสำหรับนักลงทุนต่างชาติ ทั้งยังสะท้อนให้เห็นความต้องการวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากการเร่งพัฒนาเศรษฐกิจและการลงทุน ส่งผลให้ความเป็นเมืองขยายตัวอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดโครงการก่อสร้างและการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ อีกทั้งรัฐบาลยังเร่งลงทุนในโครงการพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐานทั้งโครงข่ายถนน ท่าเรือ และสนามบิน ทำให้มีความต้องการวัสดุและอุปกรณ์ก่อสร้าง อาทิ เหล็ก เหล็กกล้า และผลิตภัณฑ์ปูนซีเมนต์ สายไฟและสายเคเบิล เพิ่มขึ้น จึงเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ประกอบการไทยจะขยายตลาดวัสดุและอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาในเวียดนาม ปัจจุบันกลุ่ม SCG ลงทุนในเวียดนามแล้ว 9 บริษัท มูลค่าการลงทุนรวม 320 ล้านเหรียญสหรัฐ มียอดขายรวมกว่า 280 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนแผนลงทุนอุตสาหกรรมปิโตรเคมี สร้างโรงงานปูนซีเมนต์ งบลงทุน 4,000 ล้านเหรียญสหรัฐ